ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเจ้าแก้มซาลาเปานะคะ วันนี้แจนจะมาเมาท์มอยสปอยซีรีส์เรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศนะคะ อี พี ที่ สิบเก้า ถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเออเราจะได้เข้าแบบความฟินกันแล้วจ้า ไม่เชื่อใช่ไหมอันนี้ลองดูเลยจ้า คือดิฉันเขินจนทำหางหมาขาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเมาท์มอย อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ สิบแปด นะคะ ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์นี้เลย เดี๋ยวแจนจะแปะ playlist ไว้ให้เลยนะคะ แต่ อี พี ที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ทุกคนก็คงอาจจะยังหาไม่เจอนะคะ เพราะว่าเออถูกบล็อกไปแล้วนะคะ คลิปปิวไปแล้วค่ะ อี พี นั้นนะคะ ก็เราไปดูเมาท์มอย อี พี ที่ สิบเก้า ถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่าค่ะ เนี่ยหลังจากท้าย อี พี ที่ สิบแปด ใช่ไหมแฟนเก่าของจริงๆก็เหมือนว่าจะเข้ามาทักจ้า อ่ะแล้วเนี่ยก็มามีความมาถามว่าเฮ้ยแบบไม่เจอกันนานเลยนะสบายดีไหมเนี่ยแล้วแฟนเก่าก็ถามว่าที่คุณเลิกกับผมแบบไม่มีเยื่อใยแบบนั้นเนี่ยอี้ถูนี่คือเป็นสาเหตุใช่ไหมแล้วจริงๆก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เราไม่ควรมาพูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว ครั้งก่อนเนี่ยที่ผมไปบ้านคุณเนี่ยก็เพราะแบบเนี่ยอยากจะมาขอโทษ เพราะว่าคลิปที่จริงๆเล่นเกมห่วยใช่ไหมที่ถูกปล่อยออกไปอ่ะแฟนเก่านางเป็นคนปล่อยจ้า โอ้โหเนี่ยแล้วนางก็แบบมีความแถบอกว่าเนี่ยผมเห็นคุณแบบว่าเล่นเกมแบบสนุกดีก็เลยเซฟไว้ในเครื่องแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแฟนเก่าแล้วก็มีความย้ำว่าแฟนเก่าของผมเอาไปปล่อยได้ยังไง และจริงๆก็บอกเนี่ยฝากไปบอกแฟนเก่าของคุณด้วยนะว่าเนี่ยฉันขอบคุณคือฉันได้เป็นพรีเซนเตอร์เกมอีกตั้งสามปี โอ้โหมีความฟาดมาก แฟนเก่าก็พูดมาอีกว่าเนี่ยจริงๆตอนเนี้ยผมโสดนะฮัลโหลพ่อคุณมีใครถามมีทราบแล้วอยู่ดีก็พูดมาเลยว่าเนี่ยผมโสดนะใครถามก่อนแล้วก็บอกว่าเนี่ยสนใจแบบจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไหมผมหมายถึงกับคนคนเดิมโอ้โหหลงตัวเองสุดๆจริงๆก็บอกว่าเนี่ยที่คุณมาที่บ้านฉันเพื่อจะมาขอโทษแต่เรื่องก็ผ่านไปนานแล้วหรือว่าคุณแค่นึกได้แล้วเพิ่งจะมาขอโทษฉันหรือว่าเพราะฉันเล่นเกมชนะหรอแล้วถ้าฉันแข่งแพ้แบบว่าจนถูกชาวเน็ตด่าแพ้แบบว่าเละเทะอะไรอย่างนี้แบบคุณจะแบบมายืนคุยกับฉันอย่างนี้ไหมแล้วสาเหตุที่เราเลิกกันก็คือไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นแล้วนางก็ฟาดต่อจ้าฟาดรอบสองแล้วบอกว่าเนี่ยพวกเราไม่เหมาะสมกันหรอกโอ้โหคำพูดคุ้นๆจริงๆนี่ก็คือเลิศมากทำดีแล้วมีความแบบว่าเดินสวยๆเดินเชิดๆออกไปเลยจ้าโอ้โห ลูกสาวลูกสาวทำดีมากค่ะแล้วตอนนั้นนะคะจริงๆอ่ะก็เหมือนกำลังจะกลับคอนโดนั่นเองแล้วเสี่ยวจูจ้าก็แบบดูจดหมายไงเออแล้วก็บอกว่าเนี่ยเหมือนแบบจดหมายถึงเธอเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นจดหมายที่แบบอี้ถูของเราเขียนให้จริงๆเมื่อ อี พี ที่แล้วว้ายจดหมายรักมาแล้วค่ะทุกคนเนี่ยแล้วจริงๆตอนแรกก็แบบว่าไม่เปิด หลังๆนี่ก็คือเออฉันเปิดก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วพอนางได้อ่านซึ่งในจดหมายนะคะก็เขียนว่าที่เธอเคยแบบถามคำถามฉันในตอนสมัยมัธยมเนี่ยเธอยังอยากฟังคำตอบอยู่ไหมซึ่งจริงๆอ่ะก็ถามเรื่องอวกาศอะไรอย่างนี้ยี่ถูกของเราก็คือมีการเขียนแบบตอบคำถามแบบบรรยายสาธยายมาเลยจ้าว่าเนี่ยเอออันนี้มันเป็นยังไงแล้วก็เล่าเรื่องไปแล้วก็เหมือนแจนได้เรียนเหมือนฟิสิกส์เพิ่มอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็มีความวาดรูปประกอบให้ด้วยกลัวจริงๆแบบจะไม่เข้าใจเอออย่าว่าแต่จริงๆเลยฉันก็ไม่เข้าใจแล้วมีความแบบติวเข้มมากคือแบบเห็นแล้วความรู้แน่นเลยเหมือนได้เรียนฟิสิกส์กับอาจารย์อี้แล้วจริงๆนะคะก็ได้อ่านจดหมายไปนั่นเองแล้วก็ได้มานึกถึงคราวนึงตอนที่แบบว่าเพื่อนนะมาบอกว่าเนี่ยอี้ถูว่ามีแฟนแล้วแล้วเลยด้วยความตอนนั้นจริงๆแบบว่าคนที่ฉันแอบชอบมาหลายปีเฮ้ยไปมีแฟนหลังจากนั้นจริงๆก็เหมือนจะได้ลบรูปอี้ถูทิ้งลบทุกอย่างของอี้ถูทิ้งให้หมดเลยพอคนที่เราชอบแบบเขาไม่มีแฟนแล้วเราก็ต้องตัดใจแล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งนะคะอันนี้ดิฉันเข้าใจค่ะแล้วคือนางน่าจะแบบเสียใจมาหลายครั้งแล้วไงโอ้โหสงสารจริงๆสุดๆแล้วคราวนี้จริงๆอ่ะก็ได้ทักไปหาอี้ถูจ้าเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณนะสำหรับคำตอบแต่ว่า มันไม่มีความหมายอะไรกับฉันอีกแล้วโห เจ็บสุดแม่ แล้วเช้ามานะคะพ่อแม่ของจริงๆเนี่ยก็มานั่นเองแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าได้ทานข้าวด้วยกันแล้วพอในช่วงตรุษจีนนะคะจริงๆก็เหมือนว่าจะกลับบ้านเกิดอะไรอย่างนี้อ่าพอกำลังจะมาที่โรงจอดรถปุ๊บเออนั่นไงว่าแล้วเจอคุณอี้ถูนั่นเองค่ะคุณอี้ถูมารอที่รถเลยแล้วก็มีความถามว่าเนี่ยเธอจะกลับอี้ซิงใช่ไหมแบบว่าบ้านเกิดอะไรอย่างนี้เออเนี่ยฉันจะขอติดรถเธอไปด้วยโอ้โหพ่อสุดยอดเนี่ยแล้วตอนแรกอะจริงๆก็เหมือนแบบจะให้คนขับรถไปส่งแต่อี้ถูบอกไม่เดี๋ยวฉันขับเองอะไรอย่างนี้เออแล้วจริงๆก็ถามว่าเนี่ยนายมีใบขับขี่เหรออีถูก็มีความยื่นใบขับขี่ให้เลยจ้าเนี่ยแล้วพอขึ้นรถมาใช่ไหมใบขับขี่ของอีถูก็คืออยู่ที่มือจริงๆจ้าจริงๆเธอลืมคือหรือเปล่าอ่ะมีความแบบว่าเก็บใบขับขี่เขาไว้หรืออย่างไรเออแล้วแบบบรรยากาศในรถนี่คืออึมครึมมากแบบไม่มีความอะไรกันเลยอีถูแบบชวนคุยสุดๆจริงๆก็แบบว่าตอบคำถามไปทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆก็เหมือนกำลังจะแกล้งหลับค่ะทุกคนอ่าแล้วพอนางแกล้งหลับปุ๊บมือก็คือมีความเปิดดูใบขับขี่ของอีถูอ่าซึ่งไม่ได้โฟกัสอะไรเลยค่ะรูปใบขับขี่ของอีถูคือหล่อมากค่ะทุกคนโอ้ตายแล้วนี่เหรอรูปใบขับขี่โอ้ยพ่อหล่อมากแล้วอยู่ดีๆเนี่ยอีถูก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยฉันอยากเติมน้ำมันแบบว่าจะขอแวะปั๊มสักหน่อยอ่าแล้วหลังจากนั้นเขาเหมือนได้แวะปั๊มกันอ่าแล้วพอกำลังจะเดินมาปุ๊บเอออีถูก็มีความแบบว่าอยากเดินข้างๆไงมีความแบบเดินเฉียดไหล่เดินแบบชนไหล่อ่ะพ่อลายมากเนี่ยแล้วพอเขากำลังจะขึ้นรถปุ๊บอีถูคือแบบว่า ตรงรถอีถูพ่อคือลุกแล้วลุกแล้วนี่แล้วก็ถามว่าเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรแล้วจริงๆหรอแล้วจริงๆก็ถามว่าเนี่ยทำไมถึงเขียนแบบจดหมายพวกนั้นมาหาฉันแล้วก็ถามว่าเนี่ยมาตอบคำถามฉันทำไมแล้วจริงๆก็คือแบบนี่แบบน้ำตาเริ่มคลอมาแล้วอีถูบอกเนี่ยฉันทำเรื่องที่มันโง่มากเลยใช่ไหมแต่เรื่องโง่อย่างนี้เนี่ยฉันทำให้เธอคนเดียวโอ้โหพ่อ โอ้โห หางหมาของดิฉันก็แบบอุ๊ยเริ่มสั่นแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้แหละแล้วก็บอกเนี่ยฉันคิดแบบวิธีอื่นอะไรไม่ออกแล้วแล้วก็บอกฉันเนี่ยเสียใจมานานแล้วแต่แบบว่าไม่กล้ายอมรับอ้ายคือแบบพ่อแล้วก็บอกว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยฉันก็คิดโทษเธอนะแล้วอีถูก็มีความแบบถอดแมสของจริงๆออกมาฉันก็แบบลุ้นจูบไงลุ้นจูบแต่คือทุกคนไม่ต้องไปลุ้นนะคะคือเขาไม่ได้จูบกันค่ะตอนนี้เออไม่เข้าใจว่าถอดถอดแมสของจริงๆทำไมให้ฉันลุ้นแบบว่าให้ฉันลุ้นด้วยเสียเปล่ามากเออแล้วหลังจากนั้นก็คืออีถูก็บอกว่าโทษเธอว่าทำไมแบบว่าเธอถึงถามฉันเร็วอย่างนี้ถ้าเธอแบบว่าให้เวลาฉันอีกหน่อยฉันแบบคงยอมแพ้กับตัวเองแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าตอนนั้นฉันเป็นคนถามเธอก็คงจะดีอ่าแล้วจริงๆก็ถามว่าถามว่าอะไรอีถูก็บอกว่าเธอจะเป็นแฟนกับฉันไหมเธอจะเป็นแฟนกับฉันไหมเฮ้ยคือแบบคือแบบฉันตายเนี่ยแหละอีอีตอนนี้หางหมาของดิฉันนี่คือขาดไปเลยจ้ะนี่คือตอนนี้เลยแล้วอีถูเข้าไปใกล้แล้วบอกว่าจริงๆเธอยินดีจะคบกับฉันไหมอ่าแล้วแบบจริงๆก็คือตอบไปว่ายินดีนิดหน่อยฮัลโหลจริงๆอะไรคือยินดีนิดหน่อยของเธอแล้วแบบทุกคนเขาสารภาพรักกันคือแบบใจดิฉันแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้คือแบบใครไหวไปก่อนเลยคือฉันไม่ไหวแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยแต่ถึงยังไงฉันก็ยังโกรธนายอยู่ดีแล้วอีถูกก็มีความแบบดึงเข้าไปก่อนแล้วมีความลูบหัวบอกว่าเนี่ยขอโทษนะ ขอโทษจริงๆก็บอกฉันไม่อยากได้คนที่ชอบฉันน้อยกว่าที่ฉันชอบเขาอีถูบอกเนี่ยเหตุผลเนี้ยมันฟังไม่ขึ้นนะแล้วบอกว่าฉันไม่ได้ชอบเธอน้อยกว่าโอ้ my god เพลงขึ้นมาเลยฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าโอ้โหใช่เลยซีนนี้เลยแล้วจริงๆก็บอกว่าเนี่ยนายบอกว่าเราไม่เหมาะสมกันอะไรอย่างนี้อีถูก็บอกนั่นเป็นเพราะ รายได้ เป็นเพราะฉันจะแบบทำอะไรให้เธอได้บ้างเป็นเพราะเนี่ยฉันจะแบบมีเวลาดูแลเธอได้ดีหรือเปล่าแล้วบอกเนี่ยฉันคิดมากไปเองแล้วก็แบบเฮ้ยเอ้ย เนี่ยห่างน้องขาดเรียบร้อยแล้วคือแบบฉันเขินแล้วจริงๆก็บอกเนี่ยตอนเนี้ยฉันยังไม่ตกลงนะอีถูบอกเนี่ยฉันรู้แล้วจริงๆก็บอกไปว่าพี่ชาย ฉันหนาวอ่าแล้วอีถูบอกเนี่ยงั้นเราขึ้นรถกันไหม อ่าแล้วบอกว่าเนี่ยแต่คราวนี้เธอต้องนั่งหน้านะอะไรอย่างนี้เออแล้วเขาก็ได้แบบขึ้นรถกันไปแล้วจริงๆก็ไปเห็นแบบว่าเออไอขีดเติมน้ำมันน่ะก็พบว่าอีถูไม่ได้จะเติมน้ำมันจ้าคือพ่อมีแผนแบบว่าจะขอคืนดีโอ้ยแล้วอีถูนะคะก็ได้มาส่งจริงๆที่บ้านนั่นเองเนี่ยแล้วจริงๆก็ถามว่าเนี่ยจะกลับยังไงหรออีถูบอกอ๋อเดินน่ะอ่าเดินเก่งแล้วหนึ่งอีถูบอกว่าเนี่ย กุณนายนะโอ้โหเหมือนแบบบอกฉันไม่ในตัวอะไรอย่างนี้แล้วจริงๆก็ได้มาฉลองตรุษจีนกับครอบครัวนั่นเองซึ่งแบบครอบครัวนางแบบอบอุ่นมากแล้วคราวนี้เจ้าอี้ถูคือมีความส่งโลมาให้ว่าเนี่ยฉันถึงบ้านแล้วนะเออมีความรายงานตัวแล้วหนึ่งแล้วคราวนี้ค่ะอี้ถูของเราก็ได้กลายเป็นคนข้างรักอย่างเสร็จสมบูรณ์มีความทักไปหาว่าเนี่ยตื่นหรือยังอะไรอย่างนี้แต่จริงๆก็คือแบบว่าอ่านแล้วไม่ตอบอะไรอย่างนี้แล้วน้องก็ถามว่าเนี่ยโดนแฟนเมินมาใช่ไหมแล้วก็มีความขิงว่าเนี่ยผมเนี่ยส่งวีแชทไปหาสาวๆไม่กี่วิเขาก็ตอบมาแล้วแล้วก็มีความแบบว่าขิงอะเนาะเออแล้วหลังจากนั้นวี่ถูก็คือมีความแกล้งน้องคืนค่ะแล้วก็มีความถามแบบแม่น้องว่าสอบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แม่ก็บอกว่าเนี่ยวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้วี่ถูบอกว่าเนี่ยคุณนะคณิตศาสตร์เนี่ยต้องหมั่นทำโจทย์เยอะๆเออน้องก็แบบพี่อย่าแกล้งฉันอะไรอย่างนี้ลายมากเอาคืนน้องสุดและเมื่อนะคะจริงๆของเราไม่ตอบแชทยี่ถูของเราคือมีความโทรไปเลยและด้วยความโทรไปนั้นนางเอกของดิฉันคือกำลังขุดหน่อไม้อยู่จ้าโอ้โหแม่ที่พีคกว่านั้นคือนางแต่งตัวสวยมากเพื่อมาขุดหน่อไม้อ่าแล้วหลังจากนั้นจ้านางก็เหมือนได้รับสายอีถูฮัลโหลเสียงสองจ้าอ่ะแล้วอีถูก็บอกว่าเนี่ยเธอว่างไหมแบบว่าตอนบ่ายนี้ฉันแบบอยากจะพาเธอไปเดินเล่นอ่าจริงๆก็บอกว่าเนี่ยเหมือนฉันต้องไปแบบว่าบ้านคุณปู่คุณย่าอีกก็เลยแบบว่าเออไม่ว่างหรอกแล้วคราวนี้ค่ะอีถูของเราคือรีบวิ่งไปหาจริงๆเลยมีความละครไทยมีความแบบว่าส่วนกันทุกคนแล้วจริงๆก็เหมือนแบบว่ามาที่บ้านปู่กับย่าแล้วก็เพื่อนนางเนี่ยก็มาหามือชงอันดับหนึ่งมาแล้วค่ะทุกคนแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนได้ออกไปทานข้าวด้วยกันและพอเราจะขึ้นรถนั้นก็จริงๆก็แบบเห็นใบขับขี่ของอีถูจ้าพ่อมีความลืมทิ้งไว้ลายมากเนี่ยเราก็มีความเปิดดูเฮ้ยแบบขออีถูมาอยู่ที่นี่ได้ไงจริงๆก็คือแบบเลิ่กลั่กสุดอ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็เหมือนได้แบบมากินข้าวที่ร้านอาหารด้วยกันเนี่ยแล้วเพื่อนก็บอกขอยืมโทรศัพท์ของจริงๆหน่อยแบบฉันอยากขอแบบลองเล่นเกมกับแบบคนเก่งๆอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วเมื่อเพื่อนกำลังเล่นเกมอยู่นั้นแล้วก็บอกจริงๆว่าเนี่ยเธอเล่นแพนตาคิวได้แบบตั้งสองครั้งเลยหรอจริงๆก็คือรีบหยิบโทรศัพท์ไปแล้วแบบงง อะไรแพนตาคิวคือแบบมาได้ไงอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วหลังจากนั้นจ้าเพื่อนมปลายก็เหมือนจะแบบนัดกันแบบว่าร้องคาราโอเกะแล้วคราวนี้เพื่อนก็โทรมาหายี่ถูบอกว่าเนี่ยจะไปร้องคาราโอเกะกันไหมแบบว่าเพื่อนมปลายนัดกันตอนแรกยี่ถูของดิฉันคือบอกไม่ไปจ้ะไม่ไปแล้วเมื่อรู้เท่านั้นแหละว่าจริงๆจะไปนั้นยี่ถูของเราคือรีบใส่เกียร์หมาแล้วรีบออกจากบ้านไปเลยพ่อคือไม่ค่อยรีบสักเท่าไหร่เพื่อนน่ะก็เหมือนจะให้จริงๆอ่ะร้องเพลงเออแล้วจริงๆก็คือแบบว่านายเอกฉันคือร้องเพลงไปอะไรอย่างนี้ยี่ถูของดิฉันก็คือแบบว่านั่งอยู่บนรถรถติดมากคือแล้วคือแบบว่าคนนี้แบบ ฉันรอไม่ได้แล้วฉันฉันคิดถึงจริงๆฉันจะไปหาจริงๆให้ได้ก็มีความลงจากรถจ้าแล้วก็แบบมีความวิ่งแบบวิ่งอย่างพี่ตูนวิ่งแบบตอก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 ไปเลยเออแล้วแบบจริงๆของดิฉันกำลังร้องเพลงอยู่ปุ๊บอีถูกแบบเออวิ่งมาถึงพอดีแล้วก็แบบได้เห็นจริงๆร้องเพลงเหมือนท่อนสุดท้ายอะไรอย่างนี้อ่าแล้วพอจริงๆร้องเพลงเสร็จปุ๊บจริงๆก็เหมือนจะกลับไปนั่งที่นั่งแล้วอีถูก็เหมือนคุยกับเพื่อนนิดหน่อยแค่นิดเดียวแล้วก็รีบเดินมาหาจริงๆเลยจ้าแล้วก็มีความคุกเข่าต่อหน้าโอ้โห คือแบบ อะไรอะไรจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วอีถูก็บอกว่าเนี่ยเธอมาที่เนี่ยเพราะฉันใช่ไหมแล้วอีถูเนี่ยก็บอกออกไปข้างนอกกันไหมจริงๆก็บอกว่าเนี่ยนายหาที่นั่งก่อนไหมแล้วอีถูของเราก็คือไม่ทำอะไรเลยจ้าอีถูของเราก็คืออีถูของเราก็คือจูบเลยจ้าโอ้โหพ่อ จูบต่อหน้าเพื่อนไม่ก็จูบครั้งแรกต่อหน้าเพื่อนโอ้โหเพื่อนทุกคนก็คือเป็นอากาศไปแล้วเพื่อนก็คือแบบ เหมือนดิฉันตอนนี้เลยดิฉันก็คือสตันมากเออแล้วก็แบบมีความแบบจริงๆก็คือสตันไปเลยแล้วก็มีความแบบว่าจูงมือแล้วบอกว่าเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะเออแล้วก็มีความจูงจริงๆออกจากห้องไปจ้าแล้วก็จริงๆก็คือไม่ได้ใส่แมสทุกคนก็คือเห็นจริงๆหมดเลยอ่ะมีความเปิดตัวแล้วหนึ่งเนี่ยแล้วเหมือนเขาก็ได้ออกมาคุยกันข้างนอกจริงๆก็ถามว่าเนี่ยนายเล่นแพนตาคิวได้ตั้งสองครั้งแล้วไหนบอกไม่มีของขวัญวันเกิดไงอีถูก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยไม่นับเพราะแบบฉันไม่ได้เล่นกับเธอไว้ตายแล้วไว้ตายกรี๊ดคือใครไหวไปก่อนเลยฉากนั้นจริงๆก็บอกว่าเนี่ยคำพูดแบบนี้มันไม่ใช่นายเลยอีถูก็บอกว่าตั้งแต่ตอนนี้คือฉันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าจะมีคนมาค่ะทุกคนอีถูของเราคือมีความดึงจริงๆไปกอดเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะคุณอี้ของเราก็ได้พาจริงๆนะคะมาที่โรงเรียนที่เขาเรียนกันในสมัยมัธยมมีความไปรำลึกความหลังกันอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็มาที่ศาลาน้อยคอยรักค่ะทุกคนที่แบบว่าเป็นศาลาที่จริงๆมาสารภาพรักกับอี้ถูตอนมัธยมแล้วเขาก็ได้พูดคุยกันไปกันมาแล้วเขาก็ได้มาที่ห้องเรียนกันจ้าเนี่ยแล้วจริงๆก็บอกว่าฉันเคยแบบมีเป้าหมายอย่างนึงแต่ทำไม่สำเร็จอะไรอย่างนี้อี้ถูบอกว่าเนี่ยใช่เรื่องที่แบบเธอจะเข้ามหาลัยเดียวกับฉันใช่ไหมจริงๆก็บอกว่าใช่ก็บอกว่าเนี่ยเรื่องบางเรื่องอ่ะไม่ใช่แค่ความขยันแล้วจะเปลี่ยนแปลงมันได้หลังจากนั้นคืออีถูเคยใช้คือมีความกอดข้างหลังเหมือนหนังเกาหลีสุดๆโอปป้ากอดข้างหลังเอ้ยคือแบบฉันฟินมากแล้วคือแบบทุกคนอะไรอะไรนั้นแล้วเขาก็ได้จูบกันค่ะทุกคนโอ้โหคือแบบเขาจูบกันแล้วแบบเอ้ยมันหนังเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือฉันฉันเห็นแบบ feel เหมือนหนังเกาหลีมีความแบบว่าตอนแรกหิมะยังไม่ตกเลยจ้าพอจูบกันปุ๊บหิมะตกทันทีหิมะรู้จังหวะมากโอ้โหก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็คือแบบว่าเอ้ยมันฟินมากคือแบบดิฉันก็คือจะตายจะตายอย่างเดียวคือใครไหวไปก่อนเลยคือเขาจูบกันแล้วทุกคนเออแล้ว อี พี หลังๆนี่คือแจนดูแล้วโอ้ยฟินมากเดี๋ยวจะแบบมาเมาท์มอยให้ฟังต่อเลยค่ะก็คือลูกดิฉันก็คือหางขาดไปแล้วเรียบร้อยแค่หลังจากความฟินที่ดิฉันได้ดูนั้นโอ้โห แล้วก็ขออภัยในแบบว่าเสียงคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคนก็ตอนแรกว่าจะรอให้ฝนหยุดตกนะคะ แต่ฝนก็แบบเออไม่หยุดตกสักที ฉันก็เลยแบบเออถ่ายเลยถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถเม้นบอกแจนได้นะคะ เดี๋ยวแจนจะนำไปปรับปรุงนั่นเอง ซึ่งการเมาท์มอยของแจนนั้นก็แบบว่าจะไม่ค่อยเออเล่าเนื้อเรื่องละเอียดขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็อ่านกันเลยแล้วกันเนาะนี่จะแบบเน้นไปทางเมาท์มอยซะส่วนใหญ่ เป็นแบบอารมณ์ที่แจนได้ดูซีรีส์นั้นจริง ๆ เลยทุกคนแล้วคือแบบเออฉันเขินแบบตัวบิดมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แจนด้วยนะคะ และเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปก็จะตามมาในเร็วๆนี้ค่ะ แบบโอ้ยจะรีบตัดต่ออย่างมือระวิงเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน